สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าสิบแปดกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้เบอร์โทรนี้โทรเข้ามาในสายตรงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาก็ได้นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมและกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับคือขั้นตอนแรกนะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะครับพระจะมีหลากหลายรายการให้พี่ๆได้เลือกชมเลือกเช่าหากันนะครับ อี พี นี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆทางช่อง YouTube ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการนะครับจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบสามเลยนะครับพี่ๆถูกใจรายการไหนก็สามารถจดไว้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์ไว้ในมือถือก็ได้นะครับและขั้นตอนถัดมานะครับผมพี่ๆก็สามารถดูชื่อตรงคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะมีตัวเลขบอก อี พี อยู่นะครับให้พี่ๆดูหมายเลขตรง อี พี นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์มาบอกผมก็ได้ใน ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้นะครับเพียงแจ้งว่าสนใจเช่าบูชารายการที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมและผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นนะครับผม ชุดหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผมอำเภอสังขบุรีนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับณสิวังนะครับผมพรหมามะอาอุนะครับผมนี่ครับในชุดนี้จะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดห้าองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับจะเป็นพระหลวงพ่อกวยนะครับผมทั้งหมดห้ารายการเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักมากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ชุดนี้ผมขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้แล้วก็พี่ๆก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกหน้าแล้วก็พลิกด้านหลังให้ดูเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผม สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับ ถ่ายให้ชมกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมชุดนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับในชุดหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผม สวยสดงดงามเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมมีทั้งหมดห้าองค์นะครับ หากสนใจจริงๆก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมก็จะเป็นพระคำข้าวพระคำหมากนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมวัดท่าซุงนะครับ ในชุดนี้จะมีทั้งหมดสององค์เลยนะครับพี่ๆ อันนี้ผมขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้แบ่งปันให้ทั้งสององค์เลยนะครับพี่ๆแล้วก็กล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระคำข้าวคำหมากนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ อันจะเป็นองค์ที่หนึ่งในชุดนี้นะครับ องค์ถัดมาจะเป็นองค์ที่สองนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดรายการที่สองนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถ้าหากว่าช้าองค์ที่พี่ๆถูกใจนะครับผมอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ รับประกันทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอที่เช่าไปอย่างแน่นอนเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามนี่จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหมายเลขไหนก็อย่าลืมจดไว้นะครับผมแล้วก็โทรมาบอกผมได้เลยนะครับ ผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่สามนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับ สำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็น พระปิดตานะครับผมพังพการนะครับผมหมื่นศิลานะครับผมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระนะครับผมวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนี่นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปลูกเสกทั้งหมด สามสิบหกวาระเลยนะครับพี่ๆพิธีดีเลยครับผมพิธีใหญ่เลยนะครับนี่นะครับผม สำหรับพระปิดตาพังพการหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่สี่รายการนี้นะครับผมผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขห้าเอ่อเก้าศูนย์สี่นะครับผมเก้าศูนย์สี่นะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อโค้ดคมๆเลยนะครับผมนี่ครับเป็นพระปิดตาพังพการนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นองค์พ่อจตุคามนะครับผม ทั้งหมดแปดองค์นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะเป็นปีนักษัตริย์นะครับพี่ๆทั้งหมดสิบสองนักษัตริย์เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับ ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เมื่อกี้ผมปิดกล่องอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมจะเป็นเต่านะครับผมเป็นเต่าปลดหนี้นะครับผมของหลวงปู่หลิวนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับผมเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับรายการนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับผมแบ่งปันให้ราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับเต่าพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมปีสามหกนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมแต่อันนี้จะพิเศษนะครับผมในนี้นะครับผมจะมีเศษจีวรนะครับผมแล้วก็จะเป็น สายสิญจน์นะครับผมแล้วก็จะเป็นคำหมากคำหมากพลูนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ หกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเศษจีวรนะครับ ด้านหลังนะครับผม ปีหนึ่งสองนะครับผมจะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะครับ และรุ่นถัดมานะครับผมก็จะมาออกที่วัดบ้านไร่นะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระครูรุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับผมนี่นะครับรายการนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับผมหรือว่าพระไพโรจน์วัฒาจารย์นะครับผมหรือว่าพระครูรุ่งนั่นเองนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ ผมได้มาพร้อมกับกรอบแบบนี้เลยครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะอ๋อขออภัยด้วยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่ แปดรายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันเลยนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ หมายเลขที่แปดใน อี พี นี้แล้วนะครับผมท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมก็จะเป็นพระประธานนะครับผมพระประธานพระราชสังวราวิมลเอ่อพระราชสังวราพิมลนะครับหรือว่าพระประธานหลวงปู่โต๊ะเองนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระประธานนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่ครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับ องค์พระถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่เก้าในใน อี พี นี้แล้วนะครับถ้าได้ถูกใจรายการไหนก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบนี้นะครับผมก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับผม หมายเลขที่สิบนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์อินโดจีนนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นเลี่ยมเปิดหน้านะครับผมอันนี้ด้านหลังจะเป็นปิดด้านหลังนะครับ สภาพก็จะเดิมๆนะครับพี่ๆเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะครับ สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยสดงดงามครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันตรงด้านบนนี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเจริญพรล่างอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมในการสร้างศาลาการเปรียญนะครับณวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ สวยมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สิบสองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสามนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมงานผูกพันธสีมานะครับและสร้างพระผงนะครับผมสมเด็จพระพุทธคจารย์โตนะครับวัดใหม่อมตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับวัดใหม่อมันตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับรายการสิบสามนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ วัดใหม่อมันตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ด้านหลังจะมีเป็นเอ่อเป็นปั๊มเจดีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับในรายการที่สิบสามนะครับผม ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับนี่นะครับผม พระอยุธยานะครับผมหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมนี่นะครับ รายการที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามมากเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมจะเป็นขออนุญาตสักครู่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อรวยนะครับผมปาสาธิโกนะครับ นี่นะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดรอบนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตเช็ดกรอบสักครู่นะครับผม รายการที่สิบห้านี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับ ปาสาธิโกนะครับผมหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับผมอายุวัฒนมงคลปีหกสิบนะครับดังหลวงพ่อโด่งๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยครับผมนี่นะครับเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับผมแปดรอบนะครับ วัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับรายการที่สิบหกนี่จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับผมพิมพ์ปากเอ่อผ่าปากนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับรายการที่สิบหกนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ชมให้ชอบชมกันให้ถูกใจได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับในงานเลื่อนนะครับผมสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม รายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมสักครู่นะครับพี่ๆจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม จะเป็นใต้ฐานนะครับ ทุกองค์เลยครับผมผมลองลงกล้องให้ดูเลยนะครับทุกองค์เลยนะครับพี่ๆลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับในรายการที่สิบแปดนี่จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมจะเป็นหลังหนังสือนะครับผมหลวงพ่อทวดหลังหนังสือหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมจดจำเป็นหมายเลขของแต่ละองค์นะครับแล้วก็สามารถพิมพ์มาบอกหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ อักขระอักษรสวยคมชัดเลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบแปดนี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมจะเป็น พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมจะเป็นพิมพ์ข้างกนกนะครับ นี่นะครับผม ที่ระลึกนะครับผมในงานทำบุญอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมนี่นะครับพระปิดตาข้างกนกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคา ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาข้างกนกนะครับผมนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสามารถทักมาขอดูรูปภาพกันได้นะครับ รายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผม นี่นะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลังยันตรีนสิงเหนะครับพี่ๆชัดๆคมๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นพิเศษนะครับผมเป็นพิมพ์สองหน้านะครับผมพระซุ้มกอพิมพ์สองหน้านะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอพิมพ์สองหน้านะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับผม พระซุ้มกอพิมพ์สองหน้านะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ ท่านใดสนใจนะครับผมให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอพิมพ์สองหน้านะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม สำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อศิลานะครับหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับจะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้านะครับผมสิบชาตินะครับผมนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับผมเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนำออกมาจากกล่องเดิมๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม สิริจันโทนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมเจ็ดห้าหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมกฐินรุ่นแรกนะครับผม นี่นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับต่อโค้ดคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม เหรียญสวยมากๆนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพร้อมห่วงเดิมๆเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสองนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม พระพุทธชินราชนะครับผมจะเป็นเหรียญด้านหลังนะครับ หลังเหรียญนะครับพี่ๆ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมพระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมภาษีเจริญนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผม รายการที่ยี่สิบสามนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ